หุ้น IPO ใหม่ล่าสุดของบริษัท ATLAS Energy ATLAS ได้รับการตอบรับอย่างไม่คาดคิดในวันแรกของการซื้อขาย ราคาหุ้นเปิดตัวลดลง 15.33% จากราคา IPO ที่ 3.00 บาท ซึ่งอาจทำให้นักลงทุนหลายคนรู้สึกกังวลแต่คุณรู้ไหมว่าเหตุการณ์นี้อาจเป็นโอกาสที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนระยะยาว และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนมักพลาด การวิเคราะห์พื้นฐานของบริษัท และแผนการขยายธุรกิจที่ชัดเจน อาจเป็นสิ่งที่จะทำให้ ATLAS กลายเป็นหุ้นที่น่าสนใจในอนาคต แต่ทำไมราคาหุ้นถึงร่วงลงอย่างรวดเร็ว คำตอบอาจอยู่ที่การประเมินที่แตกต่างกันของนัก ลงทุนเกี่ยวกับมูลค่าที่แท้จริงของบริษัท และนี่คือจุดที่น่าสนใจ การประเมินราคาหุ้นของ ATLAS โดยใช้วิธี Multiple พบว่าราคาที่เหมาะสมอาจอยู่ที่ 3.80 บาทต่อหุ้นในปี 2569 ซึ่งสูงกว่าราคาปัจจุบันมาก อย่างไรก็ตามการลงทุนในหุ้น IPO น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะกับบริษัทที่มีธุรกิจที่ซับซ้อน และมีการแข่งขันสูงเช่น ATLAS ที่ประกอบธุรกิจจำหน่ายก๊าซ LPG และบริการเกี่ยวเนื่องดังนั้นก่อนตัดสินใจลงทุนคุณควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และพิจารณาถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น และอย่าลืมว่าตลาด หุ้นมักมีความผันผวน และไม่มีใครสามารถคาดการณ์อนาคตได้อย่างแน่นอน ดังนั้นการลงทุนอย่างมีสติและกระจายความเสี่ยงเป็นสิ่งสำคัญที่ควรไม่พลาด